กับช่อง Kenta and Chris MTV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kirby นะครับผม เอ่อ ใน Play เอ้ยไม่ใช่ใน Play สิ ในเกม V นะครับผม เอ่อ ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า อ่า Dolphin นะครับผม เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ให้ เอ่อ ให้แบบติดต่อมาเราทางมาทางคอมเมนต์นะครับผม เริ่มเลยนะครับ
ตึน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 
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีเคอร์บี้
มีเคอร์บี้และเพื่อนๆของเขา
เพื่อนๆเขา
อยู่กันในดินแดนอย่างสงบสุข
มีคนหนึ่งอ่านหนังสืออย่าง
ไม่อะไรไม่เกี่ยว แล้ววันนี้ เรือเรือก็อยู่ดีก็ตกลงมา
เพื่อนๆมอง
เรือต่อจากนั้นเรือก็ลงมา หลังจากนั้นส่วนประกอบของเรือก็ได้พัดไปที่ที่ต่างๆ จนใบพัดปีกและสิ่งส่วนอื่นๆมากมาย แล้วก็ลงไปจอดที่ที่หนึ่งในดินแดนของ kirby แล้วเพื่อนๆและkirby ก็รีบวิ่งไปดู
ว่านั่นคืออะไร ฮะนี่มันเรือนี่นะ ฮะมีประตูด้วย ลองเข้าไปดูกันดีกว่า ว้าว ที่นี่อะไรนะ เจ๋งมากเลยฮะนั่นใคร
นายเป็นอะไรหรือเปล่า
นายเป็นไรหรือเปล่า
ฉันไม่ อ้าว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย แย่แล้วเรือ
ไม่สบัด
ประกอบนั้นหายไปห้าส่วน
ห้าส่วน
เย่ไม่นะ ไม่นะ เศร้าจัง
ปิดอะไร เดี๋ยวเราจัดการให้ ขอบคุณมากพวกเราด้วย ขอบคุณนะ
น่ารักดี
แล้วต้องขโมยส่วนประกอบอันนี้
ไม่ใช่ขโมย
<laughs> เราต้องหยิบพวกส่วนประกอบพวกนี้มา อันดับแรก
นี่แหละต้องไปเอาใบพัดมา ปฏิบัติการได้
บอก อำนาจการเรียกของของเรา
คนละเรื่อง ตึนตึน
ก็อันสงบสุข ปิ้ง เลเวลวันกุ๊ก
สองที อ๋อ กดตรง
สเตจวัน
เดี๋ยวสอนก่อนคิดก่อน นี่นะครับเดินนี่กดเป็นลูกศรนะฮะมีซ้ายขวานะฮะ
ออกมาแล้ว
อย่าขี่ฉันไม่ต้องคิด
อ้า
กลับไว้ที่เดิม
คุกกี้ครันกี้
หยุดขี่คอฉัน นี่นะครับให้เป็นลูกศรซ้ายขวาอันนี้โยนะครับอันอันนี้แหละ
ย่อด้านล่างด้านล่าง
ตุ่ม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 แล้วก็อันนี้กระโดดถ้ากดหลายรอบจะเป็นการบิน
ต้องการอ่ะ
อันนี้คือดูดถ้าถ้าตัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันจะมี skill พิเศษอะไรอีกนะฮะเพราะว่าเวลาเราไอ้นี่
ไปกันเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนสพอเราดูตัวเสร็จ เนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้อันแรกมันจะสอนนะตึงตึง อ๋อกดสองทีวิ่งคิดสองทีวิ่ง
สู้
เอ่อ
พ่น
ปุ่มอ่าอย่างนี้นะฮะดูเสร็จแล้วก็พ่นเป็นสี่เหลี่ยมทีนึง ไม่หยุด ไม่ต้องคิด
เอา
ไป
ดูด
อะ แป๊บนึง รา
กันนะ
คิดตายเหรอรา
นายก็ถอยกลับมาก่อนเดี๋ยวมันเกิด
อะไร
เอากลับมา
หยุดอย่าตี
ดูดิ ลง
นี่ skill ไหม ฟันฟันฟัน skill ได้มั้งนึงนะ
เออ
ฮิว
นั่นไง อ่ะยี่เดี๋ยวนะ
อ๋อแบบนี้นะ ฟิวฟิวฟิวมา let's go
ฮึบฮึบ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตึ๊ดดาว
อ่ะ
กินเฮ้ย
ไม่ทันแล้วอ่ะ
แซนด์วิชของฉัน วิ่งนะครับกดเสียวสองทีนะครับ
ตรงนี้ฮะสอนอยู่
กระโดดสองทีนะ กระโดดนี่ไง
เฮ้ยดาวยักษ์เดี๋ยวเพิ่งเก็บไว้
ทำไมก่อน
เฮ้ยเครียดตัวอย่าเพิ่งอ่าช่างมันเถอะ
สายบุก ไปกันเลย
เฮ้ยหยุดหยุด เออแย่แล้วกด
หาเจ้าเห็ดเดี๋ยวจะจัดการเอง
อยากได้เจ้าไฟเอ้ยไม่เอาตัวนี้ก็ได้ ลงมา
ก็ตรงนี้ลงนะครับ เดี๋ยวฉันจัดการเองไม่ต้องถึงมือนายก็ได้ เดี๋ยวฉันไป ไปไหนนะ เฮ้ย ป้ากดโอ
กดโอแล้ว สี่เหลี่ยมต่างหาก เร็วเก่าอันนี้เก็บเร็ว
ย่า I cash
ไม่ใช่โปเกมอนนะคิดเฮ้ย
กินมือหน่อย เฮ้ยดา
อ๋อ เออกดออกไงเนี่ย กดลบตรงไหน อะไรคือลบอ่ะเดี๋ยว
ก็ดูแบบไอ้ยักษ์แบบเมื่อกี้ดูแล้วก็ยับอ่ะ เฮ้ยถ้างั้นต้องพ่นดาวมา
ป้องกันนะกด โอ ป้องกัน อ๋อนี่กดอันนี้กด อาร์ หนึ่ง
เฮ้ยไปเก็บมันนั่นเดี๋ยว
ไม่ทันช่างมันเถอะ ไม่ ทวน
เฮ้ยไปเก็บดาบ
เอา ช่างมันเถอะไป
ฉันจัดการให้
ไม่ห้ามฆ่าตัวอะไรที่บอกเยอะโอเคตัวตัวนี้จัดการไม่ได้อะ เอออยากเอาใช้ตัวนี้จัดการนะน้องคิดอะ
โคตรเกินเป็นไง
อย่ามาคิดมา
รับความทรมานไปซะ
เอา
ในด้านล่างเหมือนมีอะไรด้วยนะ
ช่างมันเถอะ ฉันผ่านแล้วเย้ การแรกเราผ่านแล้วอ้าวยังไม่ผ่านอีก ตึ้งตึ้งตึ้ง ตัวคิดยายายาตัวตัวนี้ต้องดูตัวนี้ต้องดู มานี่
ดาบ X ของจริง
หยอ
ดาบพันยากยา
ดาบเซเบอร์นะฮะ
ฉันขอบินไปก่อนนะ
ดาบ ดาบยักษ์ อ้าวโดนเลยดิ ดาบยักษ์ดาบโจรสลัดว่า
ฉันกำลังไปเก็บของมากเลย
ดาบยักษ์อีกครั้ง อ้าวไม่โดน ดาบยักษ์อีกครั้งมีดอีโต้ มีดอีโต้มาจากไหนอะ ดาบ
ไม่
มีดอีโต้เอาเก็บของเราคิดเดี๋ยวก่อนที่มันจะหมด ดาบอีโต้เร็ว
ไปกันต่อ อ้าวค่าสับปะรด
มีดอีโต้ อันนี้เข้าไหม
อันนี้มันต้องรีบมากเลยนะ
มีดอีโต้
อะ
ใบพัดอีโต้ ขอใช้รัวๆเลย
อะ ได้อยู่ กดอะไรอ่ะ
โอ้เอ็กกดเอ็กไปเถอะ เจ็ดเลยเหรอ
หก เฮ้ยทำไมในห้าสิบสองเนี่ย
อยู่ดี
ได้หนึ่งดาว
ตอนนี้ผ่านแล้ว
เป็นผ่านแล้ว
Let's go ด่านที่สอง ตื่นตื่น ตัวอะไรเนี่ย
จะไม่ได้อ่ะฟาดไปพัด ไปก่อนนะ เอ้ย
โหเกินอ่ะ คิดหลบวันนี้จัดการเอง โอเคไม่โดนสักตัว เย้ ขอบ้างเถอะ เฮ้ย
นอน
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ
ฉันจัดการเอง
ก็จะของก็ไม่ได้ฮะ ไปตัวช่วยมา กิฟจะกิฟจะกลับไปที่เดิม
ไปกัน
น้องคิด อย่าอย่าเพิ่งฆ่าตัวอะไรทั้งนั้นที่มันแปลงร่างได้เข้าใจไหมต้องให้เฮียลองดูก่อนว่าตัวไหวไหมโอเคปะดังนั้นเฮียไม่อยาก อยู่ในเกมเลย เฮียไม่ชอบชื่อ เย้
ดาบฉันมาแล้ว
อ่ะไม่ใช่ดาบ อันนี้นะขอลองท่าก่อน
แต่คงทำไม่ได้อะ ใครอยากโดนเฮ้ย แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก่อนแล้ว
โอเคมาแป๊บนึงนะ
อะ ขอออกลงจับกัด
เกือบ
นี่ผลลา
เก็บหน่อยนะคิด
คือฉันต้องเคลียร์เก็บ
ใช่ว่าน้องคิดเป็นหน้าที่เก็บนะ อันนี้นะ โอ๊ยเก็บ
อย่าพึ่ง
กินเนื้อกินเน กินนะอ่ะ ฟิว
ดาว
คิดมีนะที่เก็บนะอ่ะคิดคิดจะขี่คิดไปมันคิดตัวกำบังไอ้เคียไม่ได้ลุยหรือว่า เอ้าเอ้ยอันนี้มายิงเลยยิงยิงยิงปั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 ง วิ่งเลยคิด วิ่งไม่ได้เหรอ คิดเก็บดาวนะจะบอกว่า เก่งจริงๆ
ขึ้นมาแล้ว
ว่าจะขี่จะทำไม อ๋อไม่โดนนะ ดูดีน้องคิดอ่ะยังไงก็ได้เหรอคิดอ้าว เก็บเร็ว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  Let's go
อันนี้ก็ได้
ไป เก็บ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 
ชะตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจัดการตัวนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอขอ แป๊บหนึ่งนะ
น้ำ ใครอนุญาตให้ดูจ้า
เข้ามาเลย
น้ำ
สไปกี้
ใครลงขึ้น
มีหน้าที่แค่นี้เหรอสไปกี้
ใช่
อ่าสไปกี้เอ๋ย
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
อย่าเพิ่ง ดาดีดา ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเขาลง มาแล้วมาแล้วอย่างเดี๋ยวเอาออกกัน ขึ้นไปสูงกันโอเคลง อ่ะ
เฮ้ย
โทษทีไม่อยากได้ตรงนั้นนะ อ่ะ
ครักกี้
ก็น้ำนี่นะ
เฮ้ยตรงนี้
ไอ้คิดเลือดดีเลือน้อยคิดเลือดเต็มอยู่แล้ว โอเคลักกี้อยู่ยังไงก็เต็มได้อยู่ดี
อะ
เนี่ยหนามมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เป็นไงดับเบิลคิดโตเฮ้ยเฮ้ยด้านล่าง
เฮ้ยหยุดหยุด ลงมาเลยคิด
เฮ้ย
คิดจะเอาหนามนะ คิดจะเอาเอเลี่ยน เย่ อะ อีกแล้วไอ้นี่ เหมื ขอลองท่ากัน โอเคแค่สองท่าก็แล้วกัน
โอเค
คิดนี่ไงทางอยู่นี่
ไม่ใช่
โอ้เก็บดาว
เออ
โทษทีเอาอะไรดีคิดไฟอะไรดี
ไฟ
โอเคไฟนะ
เจอไอ้อันนั้นไม่ เข้าไปลูก
อ่ะ
มันจะอยู่ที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 ่พวกเราไม่คาดคิด
อ่ะโอเคเอานี้ดีกว่า อันนี้เหรอ ใช่ไหมนั่นเนี่ยวิ่งเดี๋ยวครับคิดคิดวิ่งนี่ก็คิดจัดการเลยคิดจัดการเลยแท็ก ส่วนคิดก็เตรียมตัวนี่อย่างเดียว คิดจะ อ่ะ ก็ตัวนี้นี่นะอะไรเนี่ย
เป็นไงแต่มันก็ได้ ฟันกระโดดขึ้นไปฟันเออ
งงกันดิงงกันดิ
มันจะอยู่ที่ที่ที่เราไม่คาดคิดแล้วก็ยาก
ตัวนี้ขอขอขอเออเออคิดคิดเลือดเต็ม
ๆโอ้นายชอบ นายชอบหาทางที่ฉันพลาดสุดๆเลย
เอกนะ โอ้โหสาม ป๊าป๊าได้สามเลยนะ
โอ้ได้สามเลยเหรอเนี่ย ได้หกเหมือนเดิมคือต้องกดยังไงเหรอถึงจะได้อะ
ต้องต้องกดให้ถูกจังหวะต้องกดอีกอะ ตาที่สาม อ่ะ ตื่นตื่นเอ้ยอย่า กลับมา
อย่าไปกันเลย
อย่าไปไปกันเลย อะ ตอนนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่สนไหมเนี่ย บินกัน มาบิน
อาวุธเยอะจริง ระวังด้วย
เยสายฟ้าสายฟ้า
คอร์สอะไร
อ่ะไปเลยคิด let's go อ่ะ
เออ เดี๋ยวฉันขอขึ้นไปทุบก่อน
เป็นยารวดเร็วทันใจ
ต้องขึ้นไปทุบกัน
เรียบร้อยหนึ่งอ้าไม่สายฟ้าฉัน
เฮ้ยลงได้แล้วไม่มีอะไรแล้ว
คิดช่วยด้วยคิด อ่ะทำมาเลย ไป ไปอ้าวก็ไม่มีอะไรนี่โถเลื่อนรถฟรี
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจัดการให้เดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวได้ตายนะเฮ้ย
โอเคจำด่านนี้นะอ่ะคิดไปดิจัดการเลย ซัดให้หมดเลยคิด เปล่าเอ้ยคิดแต่เออนั่นไง
คืออะไรอยู่เนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยเชอรี่ข้างบนกันตะ
โอเคได้ได้ได้ คิดเอาตรงนั้นเย่
What?
เป็นไงสุดยอดปะล่ะ ฮะ
ฉันอยู่ด้านหลังให้เดี๋ยว ต้องลงอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวง่ายกว่าเยอะเลยคิด อันเนี้ยอ่ะ โอเคไปละ คิดเลือดจะหมดอีกแล้วอ่ะเลือดไฟอ่ะช่วยหน่อย
เฮ้ยเชอรี่
ไม่ไม่คิดได้เก็บหยุด หยุดเฉยๆ อ่ะ จัดการสิ
น้ำยา เอะ ฉันกัน เอะ โอ้ชีส โอ้ชีส ฮะกุญแจ what อยู่ไหนอะ
อ่ะเย่แล้วเย่แล้วเกือบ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 
แต่กุญแจอยู่ไหนอะ
ช่างมันเถอะไปก่อนเถอะ อ่ะ อ่ะบินไปง่ายกว่าไหม ตื้อตื้อ อ๋อกุญแจอยู่นี่โอเคเสร็จแล้วเราก็คือโดด อ่ะ <laughs> อ่ะ ไปเอากุญแจใหม่มา
เดี๋ยวฉันพาเองดู
คิดโยนไหมเฮียโยนให้โยนให้โยนนะโยนนะ เก็บไปคน
เฮ้ยเฮ้ยจัดการ
ดีมากดีมากเปิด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 
ไปแล้ว
บังอาจ
เฮ้ย what
อ้าคิดดูพี่ตกไปทำไม อยู่จะตายแล้วไม่
เนี่ย
เครียด ทุบให้หน่อยคิดทุบ อ่ะ โอเคช่างมันเถอะ อ่ะ
เป็นไงไม่ต้องเกี่ยว
คิดจะตายแล้วนะ อะไรครับเนี่ย คุณจะตกกี่รอบแล้ว เนี่ยดูดิ kirby พลัง kirby เหลือเจ็ดเลย
เดี๋ยวฉันไปเองเฮ้ยหนามบิน โชคดีถ้าฉันไม่เตือนอะไรจะเป็นยังไงอะฮะ ฮะเดี๋ยว ไอตัวนั้นไงที่เราพลาดกัน ฉันมัน
เร็วๆคิดจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลยเร็วๆไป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  วิ่ง ทุบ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 แรกเลยทุบแรก
ไม่มันหนีไปแล้ว
โอ้เกือบอ่ะ
ดูดิ มันหนีไปแล้วอ่ะดูดิ เออฉันไปไม่ได้
อ่ะ ไม่แซนด์วิชของฉัน คิด
มันขโมยกุญแจไปแล้วอ่ะ
คิดแต่ว่ามีอีกทีนึงถ้าเรามีตัวเอื้อมเราก็จะเอื้อมไปเก็บได้เลยอะ คิดเป็น kirby ไหม
ฮะ kirby ไอตัวนั้นเหรอไอตัวเป็น
เย่ดูเลยนะ
เฮ้ยตาจำฉันว่ามันมีตัวหนึ่งสามารถ
ยออ่ะ โอเคเริ่มแล้วกระโดดกันนะกดเองนะกดอีกนะพอดี
เฮ้ย ห้า
สอง
ฉันขอไปฉี่กันนะคิด
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อให้เป็นเพื่อให้เป็นกำลังใจของพวกเรานะครับ เอ่อขอขอบคุณครับเย้ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ